สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเหตุการณ์ร้อนอีกเหตุการณ์หนึ่งของโลกที่เกิดมาในช่วงสัปดาห์นี้ เรียกได้ว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยมีเหตุการณ์ร้อนระอุเกิดขึ้นทั่วโลกเลยถูกไหมเหตุการณ์นี้เองเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศอังกฤษนะครับผมและเกิดขึ้นกับตัวของนายกรัฐมนตรีของประเทศด้วย นั่นก็คือตัวของนายบอริสจอห์นสันนั่นเองครับ ตัวของนายบอริสจอห์นสันเนี่ยได้ประกาศลาออกนะ แต่การประกาศลาออกนี้หมายถึงอะไรกันนะครับ เขาจะลงจากตำแหน่งนายกเลยหรือเปล่านะครับ หรือว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น ในวันนี้เราจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังกันเองเรียกได้ว่าตัวของบอริสจอห์นสันก็เป็นนายกของอังกฤษเนี่ยมาตั้งแต่ในช่วง สองพันสิบเก้า ครับ ทีนี้เองเนี่ยการบริหารงานของเขาอ่ะก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากมายจากหลายภาคหลายฝ่าย และสุดท้ายเนี่ยก็มีแรงกดดันให้เขาลาออกนะครับผมเต็มไปหมดเลยจากทั่วทุกทิศทุกทางจากทั้งฝ่ายค้านเอง หรือจากรัฐมนตรีของฝั่งตัวเองด้วยซ้ำและเหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะเป็นเหตุการณ์ฟางเส้นสุดท้าย ที่ทำให้บอริสเนี่ยต้องตัดสินใจลาออกก็คือ การที่คณะรัฐมนตรีของเขาเนี่ยลาออกพร้อมกันนะแบบพร้อมใจกันยกขบวนลาออกเลย ห้าสิบ กว่าคนนะเยอะมากๆนะครับเป็นใครใครจะทนแรงกดดันไหวเลยครับถ้าอยู่ต่อเนี่ยมีหวังว่าประเทศรันต่อไม่ได้อย่างแน่นอน แต่การลาออกของบอริสเนี่ยเขาไม่ได้ลาออกเป็นการลาออกจากนายกในทันทีเลย ตัวของเขาลาออกจากการเป็นผู้นำพรรคอนุรักษ์นิยมก็คือพรรคที่เป็นรัฐบาลอยู่ในตอนนี้ แล้วลาออกอย่างนี้มันต่างจากการลาออกจากการเป็นนายกยังไงทำไมเขาถึงไม่ลาออกจากการเป็นนายกเลยแหละเอาเข้าจริงแล้วนะครับบอริสเองเนี่ยก็คงอยากจะลาออกจากการเป็นนายกเลยนั่นแหละจะได้ไม่ต้องปวดหัวกับอะไรแล้วแต่อังกฤษเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับหลายๆประเทศครับ คือมันมีธรรมเนียมอยู่ เรียกได้ว่าการที่จะจู่ๆอ่ะลาออกเลยอ่ะมันเป็นเรื่องที่ดูจะผิดขนบธรรมเนียมแล้วก็เสียมารยาท เพราะว่าจะไม่มีใครมาเป็นนายกต่อในทันทีได้เลย การจะลาออกจากการเป็นนายกของอังกฤษเนี่ยโดยปกติแล้วนะครับ ก็จะบอกว่าโอเคตัวเองจะลงจากตำแหน่งนะ แต่จะอยู่ในตำแหน่งจนกว่าจะมีคนที่พร้อมที่จะขึ้นมาแทน ก็คือต้องรอให้มีคนใหม่เตรียมที่จะขึ้นมาก่อนถึงค่อยลง และเหตุการณ์ลักษณะนี้เองเนี่ยก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วในกรณีของเทเรซาเมย์แล้วก็ตัวของเดวิดคาเมรอนครับแต่นอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมาอีกว่าจริงๆลงเลยก็ได้นะ มีคนพร้อมจะเป็นรออยู่แล้ว อย่างน้อยเอาเป็นคนรักษาการแทนไปก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยเลือกกันว่าจะเอาใครมาเป็นนายกต่อกันแน่ แต่ตรงนี้เองเนี่ยก็ดูเป็น option ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ จากข้อมูลข่าวในตอนนี้เองเนี่ยแม้ว่าเขาจะลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคอนุรักษ์นิยมแล้ว แต่เขาเองยังคงเป็นนายกอยู่เท่ากับว่า power ของเขาเนี่ยยังคงเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลย แล้วก็ดูจากช่วงเวลาแล้วเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาหลายอาทิตย์จนหลายๆคนบอกว่าอาจจะอยู่ในอำนาจจนถึงช่วงเดือนตุลาคม ก็ใช้เวลาหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะครับแต่คิดว่าก็น่าจะประมาณนั้นแหละโดยทั่วไปนะครับผมแต่ตรงนี้เองนะก็ยังไม่ได้เป็นภาพใหญ่ทั้งหมดนะเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าโอเคถ้าลาออกจากนายกเนี่ยจะต้องทำการเลือกตั้งใหม่ทั้งหมดเลยหรือเปล่าที่เรียกกันว่า general election คำตอบก็คือไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับก็น่าจะเลือกกันเองในพรรคแล้วก็มีการแต่งตั้งกันขึ้นมาเพราะว่าการเลือกตั้งจริงๆเนี่ยที่จะเป็น general election น่ะสามารถเกิดขึ้นได้อีกทีเนี่ยในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า นะแต่ถ้ามีการแต่งตั้งนายกขึ้นมาใหม่แล้วก็อาจจะสามารถเรียกการเลือกตั้งได้เร็วกว่านั้นเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ยังมีเรื่องของระบบการเมืองอะไรต่างๆเข้ามาเยอะถ้าจะให้สรุปกันง่ายๆก็คือตัวของบอริส จอห์นสันลาออกจากการเป็นตำแหน่งหัวหน้าพรรคอนุรักษ์นิยมแล้วแต่ตัวของเขายังจะต้องคงดำรงตำแหน่งนายกต่อไปอีกสักพักหนึ่งก่อนที่จะลงจากตำแหน่งได้จริงๆตามธรรมเนียมที่เคยปฏิบัติกันมาแล้วก็ในช่วงระหว่างรอนายกคนใหม่อยู่นี้การเปลี่ยนแปลงนโยบายก็จะไม่ค่อยน่าจะมีอะไรเท่าไหร่ก็เรียกได้ว่าอังกฤษก็น่าจะยังคงนโยบายต่อประชาคมโลกแล้วก็ในประเทศเป็นนโยบายเดิมไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพอมีคนใหม่มาเนี่ยค่อยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ก็ว่ากันไปและนี่นะครับก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ที่มาอธิบายให้ฟังว่าทำไมการลาออกของนายบอริส จอห์นสันเนี่ยมันถึงลาออกจากหัวหน้าพรรคแต่ยังไม่ได้ลาออกจากการเป็นนายกเขายังคงเป็นนายกอยู่และนี่ก็คงจะเป็นเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้แล้วละครับหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกหรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยมีข้อมูลอยากจะเสริมเพิ่มเติมก็พิมพ์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยวันนี้รายการ Politic World ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขแล้วก็ได้ความรู้เรื่องราวรอบโลกใหม่ๆกับรายการ Politic World นะครับ